สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องนี้อีกแล้วเนาะค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเนาะค่ะ มื้อนี้น้องนี้มีรถมานำเสนอเนาะค่ะ เป็นรถตู้เนาะค่ะ รถตู้รุ่น Toyota Commuter ค่ะ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะค่ะ สีเทาเนาะจ้ะเป็นเครื่อง สามพัน เนาะ รถตู้คันนี้มีอะไรดีนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะค่ายางขอบ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวน้องนี้พามาชมภายในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถตู้ VIP นะคะ รถตู้ VIP มี สิบสอง เบาะนะคะ มีเบาะนั่ง สิบสอง เบาะค่ะ เดี๋ยวน้องนี้พาไปชมข้างในนะคะ เบาะกว้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านด้วยค่ะ เบาะนั่งสบายมากค่ะ เหมาะสำหรับรถครอบครัว แล้วก็เหมาะสำหรับรถนำเที่ยว หรือว่าจะเป็นรถรับส่งนักเรียนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องนี้จะพาชมไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ VIP นะคะ สวยมากค่ะ ก็เหมาะสำหรับรถนำเที่ยว หรือว่าลูกค้าอยากทำอะไรเพิ่มเติมหมายถึงว่าที่อยากไปติดเครื่องเสียงเพิ่มเติมก็ได้นะคะ รถตู้คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าออกไปนำไปทำธุรกิจได้เลยค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ เหมาะสำหรับเราใส่ของใส่อะไรได้ทุกอย่างนะคะ ใส่พวกสิ่งของต่างๆ พวกกระเป๋าของใช้ต่างๆ ใช้ได้ใส่ได้หมดทุกอย่างค่ะ ถ้าของเยอะนะคะก็สามารถพับเบาะไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวน้องนี้พาไปชมห้องคนขับกันนะคะ อันนี้เบาะนั่งคนขับนะคะ เบาะนั่งสบายค่ะ มีเครื่องเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะ ขับทางไกลก็สบายค่ะ เครื่อง สามพัน ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ถ้ามีผู้โดยสารนะคะ เราสามารถทำเป็นเบาะเสริมได้อีกนะคะ นั่งได้อีกหนึ่งที่นั่งค่ะสำหรับคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ตามนี้มาเลยค่ะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะน้องนี้ลดให้ทันทีเลยค่ะ สองหมื่น บาทค่ะ งวดก็ไม่แพงนะคะ งวดแค่หมื่นกว่าบาทค่ะหมื่นนิดๆโปรโมชั่นฟรีดาวค่ะ ฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้ใหม่วันรับรถค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ อาชีพอะไรก็ออกได้ค่ะ ไม่ว่าเกษตรกร รับเหมาก่อสร้าง หรือว่าพนักงานเงินเดือน เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงหมูหรือว่าปลูกผลไม้ขายก็ได้ค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ ก็ออกได้ค่ะ รถคันนี้ไม่ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ ย้ำนะคะ รถคันนี้นะคะ อาชีพอะไรก็ออกได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพออกปุ๊บนะคะ ใช้งานปั๊บเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะไปนำเที่ยวหรือว่าจะไปทำรถรับส่งนักเรียนก็ได้ค่ะ ออกวันนี้ขับฟรีไปเลยค่ะ สี่สิบห้า วันค่ะ ย้ำนะคะ รถคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ลดทันทีวันนี้ สองหมื่น บาทนะคะ ขายแค่ เจ็ดแสนสามหมื่น ค่ะ งวดก็ไม่แพงนะคะ งวดหมื่นนิดๆค่ะ สนใจติดต่อได้น้องนี้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ หก สี่ ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel ค่ะ หรือลูกค้าคนไหนอยากเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่นะคะกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่นะคะถนนบายพาสดงปอค่ะ ตรงข้ามโรงปูนนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับวันนี้น้องนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ